คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรได้ตั้งคำถามถึงดราม่าในการอภิปรายเรื่องงบประมาณฝายในสภาว่าการใช้เวลา สิบสอง วันในการเตรียมงานเรื่องทำฝายนั้นเป็นไปได้ไหมหากไม่มีการเตรียมกันไว้ก่อนเป็นสาเหตุให้ฝ่ายค้านตั้งข้อสังเกตจะให้ผมเงียบอมพนำหรืออย่างไร ผมถามว่าเงินตรงนี้เป็นเงินของพรรคเพื่อไทยหรอไอ้เงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ล้านซึ่งเป็นเงินของแผ่นดินมันเป็นภาษีของประชาชนและผมมีหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนไม่ใช่เหรอ พวกผมตั้งคำถามไม่ได้เหรอคุณอาจจะมีเหตุผลว่ามันมีหลายโครงการการโหวตครั้งที่สองมันมีกรรมาธิการเสียงข้างน้อยอยู่แล้วคุณก็แค่โหวตว่าคืนงบประมาณส่วนนี้ไม่ใช่คุณมาเล่นอ้างว่ากลัวงบจะล่าช้าคุณอภิปรายในสภาเสียเวลาเป็นชั่วโมงเพื่ออะไรไม่ใช่ว่าดราม่าสร้างภาพเหรอในกรรมาธิการเสียงข้างมากก็มีคนของพรรคเพื่อไทยทำไมคุณไม่ไปเคลียร์กันเองจากประเด็นที่คุณวิโรจน์ ลุกขึ้นมาเต้นกลางสภาหลังจากที่ถูกฝ่ายรัฐบาลโห่ฮาได้กลายเป็นประเด็นดราม่าซึ่งคุณวิโรจน์ได้ให้เหตุผลว่าเป็นเพราะสสฝ่ายรัฐบาลเกิดอาการดิ้นจนเก็บอาการไม่อยู่ทั้งทั้งที่ผมไม่ได้พาดพิงใครผมเพียงกล่าวว่าคอมพิวเตอร์มีปัญหาหรือเปล่าแต่คุณวิสุทธ์ก็ร้อนตัวแสดงว่าพวกเขารู้อยู่แก่ใจจึงดิ้นเหมือนไส้เดือนถูกขี้เถ้า
ท่านประธานครับบังเอิญว่าผมสงสัยผมวิโรจน์นะครับผมสงสัยเรื่องคะแนนสักนิดหนึ่งครับเพราะเมื่อกี้ผมเห็นหลายท่านพูดคอเป็นเอ็นครับเหมือนจะคืนงบให้กับฝ่ายครับ แต่ปรากฏว่าทำไมตอนโหวตครั้งแรก โหวตผิดหรือเปล่าครับ กดแดงนี่น้อยมากครับหนึ่งเสียงเองฮะ ก็เลยอยากถามท่านประธานช่วยเช็คระบบสักนิดหนึ่งครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับมันถูกต้องหรือเปล่าเห็นเถียงกันคอเป็นเอ็นครับอยากจะคืนงบฝ่ายครับ
ลมค้างครับ
ครับขอบคุณครับ ผมขอไปที่มาตราต่อไปเลยนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับเชิญครับท่าน
ขออนุญาตครับผมวิสุทธิ์ชัยณรุณครับ
ท่านวิสุทธ์ครับ
พรรคเพื่อไทยนะครับ ผมเองเนี่ยครับต้องพูดถึงที่ท่านมีการพาดพิงมาถึงผมว่าเถียงคอไปเองจะคืนงบผมไม่ได้พูดสักคำนะว่าจะคืนงบให้นะฮะ สิ่งที่กรรมาธิการงบ
ท่านท่านท่านวิโรจน์ไม่ได้เอ่ยนามนะครับท่านพูดถึงภาพรวมของที่ประชุมนะครับ
เป็นภาพรวมของกระทรวงมหาดไทยเพราะฉะนั้นเรามองว่ามีคนแนะนำผมนี่ครับเมื่อกี้บอกว่าปีหกแปดผมก็ฟังอยู่ครับ เพราะฉะนั้นไม่อยากมาลื้องบทั้งหมดเพราะฉะนั้นอย่าพาดพิงนะครับ อย่าอย่าพยายาม
ครับครับ
มาพาดพิงถึงทางนี้ผมว่าไม่ถูกต้องมันเป็นสิทธิ์ของผมเป็นเอกสิทธิ์ของผมที่จะลงคะแนนอย่างไรแต่ที่องค์อย่างนี้เพราะว่าทางกระทรวงมหาดไทยนะครับผมไม่ได้มองเรื่องเล็กๆครับยังไม่ใช่เด็กครับ มีวุฒิภาวะพอครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ